ชวนป้าลักษณ์เข้ากลุ่มนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าโดนไล่ออกจากกลุ่มเดิมเพราะว่าไปสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้งที่ได้ชัยชนะโอ้โหคุณผู้ชมครับข่าวนี้ฮือฮาป้าลักษณ์คนดังตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละครับที่ผมเอามาขึ้นอยู่หน้าปกผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ติดตามข่าวสารการเมืองเนี่ยก็จะเห็นข่าวข่าวของป้าแกเป็นระยะระยะคุณผู้ชมครับที่บอกว่าชวนป้าลักษณ์เข้ากลุ่มเนี่ยไม่ใช่ผมชวนเข้ากลุ่มนะ คุณผู้ชมครับเพราะผมไม่ได้มีกลุ่มนะครับเป็นคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข คุณสมยศอ่ะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองบอกว่าหากถูกขับออกจากสปปสจริงยินดีต้อนรับมาเป็นสมาชิกกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยได้นะครับป้าลักษณ์ป้าเป้าแกเป็นสมาชิกกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาอยู่ด้วยจะได้ควงคู่กันในม็อบสามนิ้วอ๋อเออมันมีรายการใช่ไหมเอาป้าเป้ากับป้าลักษณ์ไปดีเบตกันอยู่คนละข้างแต่ทุกคนก็ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับเพราะอุดมการณ์ทางการเมืองใครก็ตามที่มีมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคุณผู้ชมครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณมีอุดมการณ์แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งจะผิดนะครับก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างเขาก็เอามาดีเบตกันทีนี้มันก็เลยมีข่าวว่าเอ้าแล้วป้าลักษณ์เนี่ยไปโดนไล่ออกจากกลุ่มนะทำไมอ่ะป้าเขาทำอะไรผิดขนาดนั้นคุณผู้ชมครับหรือคุณสมบัติบุญงามอนงค์บกรายจุดเนี่ยนะครับก็บอกว่าผมดูการออกรายการระหว่างป้าลักษณ์กับป้าเป้าแล้วผมคิดว่าทั้งสองคนแสดงจุดยืนของตนเองชัดเจนและผมคิดว่าป้าลักษณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหานะครับนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูป้าลักษณ์เนี่ยมีความคิดยังไง แม้จะอยู่กันคนละฝั่งแต่ผมก็เอ็นดูป้าลักษณ์คือแกไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่ดูเป็นภัยคุกคามคนอื่นและจากการติดตามดีเบตสองฝั่ง มาตั้งแต่ดีเบตแรกผมคิดว่าแกนนำสปปสพยายามควบคุมการแสดงออกของป้าลักษณ์โอ้โหนี่มองลึกขนาดนั้นเลยนะและหากให้ผมเดาแกนนำน่าจะอิจฉาที่สื่อให้พื้นที่และให้ความสนใจป้าลักษณ์มากกว่าตน จึงพยายามขัดขวางการออกอากาศตั้งแต่แรกๆโดยส่วนตัวผมคิดว่าป้าลักษณ์เหมาะที่จะเป็นมวลชนอิสระมากกว่าไปสังกัดซึ่งมีท่วงทำนองการเคลื่อนไหวที่ก้าวร้าวแล้วก็จะขัดต่อบุคลิกของป้าลักษณ์เออป้าลักษณ์แกไม่ก้าวร้าวนะครับนะเออก็น่ารักอ่ะนะก็น่าน่ารักอ่ะเหมือนกับคุณสมบัติบอก คุณสมยศก็บอกเมื่อสักครู่ ผมจึงขอให้กำลังใจป้าลักษณ์มาณโอกาสนี้หวังว่าป้าคงมีกำลังใจในการแสดงออกทางอุดมการณ์ทางการเมืองของตนเองต่อไปเพื่อสร้างสีสันให้กับทางการเมืองไทยครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับนั่นก็คือแกงฮังเลนะครับเนี่ยฮะ แกงฮังเลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นสูตรของแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยกรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคลหรือว่าเพจ Easy New ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ชัวร์นะครับด้านล่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเป็นลิงก์ไลน์ของร้านยุคลนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทน้ำหนักเยอะเลยนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับทำสดใหม่นะครับเป็นสูตรเมืองปัวจากจังหวัดน่านและก็เป็นสูตรแม่คำนะครับแม่คำเนี่ยก็คือแม่ผมเองผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะฮะเพราะว่าผม แม่ผมทำให้ผมกินเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแกงฮังเลถ้าใครเป็นคนเหนือหรือคนที่เคยรับประทานอาหารเหนือเนี่ยจะรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมันจะอร่อยเป็นอย่างมากและผมก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยฮะหนึ่งชุดจะใส่กล่องพลาสติกอย่างดีนะฮะเอาไปเวฟได้เลยนะครับหนึ่งชุดนี้ใส่กล่องพลาสติกอย่างดีชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วด้านในครับอ่าขอนะฮะ ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะฮะ เห็นไหมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะบรรจุนะบรรจุเสร็จห่อบับเบิ้ลอีกนะครับเพื่อให้ของที่จะไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันดีที่สุดเห็นไหมฮะสีสันน่าทานมากนะครับสีอันนี้ออกมาจากช่องฟรีซนะครับ นะมันก็จะเป็นไข่นิดหน่อยแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ไปแกะออกจากถุงพลาสติกเนี่ยนะครับแล้วก็เทใส่ เนี่ยเนี่ยกล่องพลาสติกเนี่ยนะฮะหรือจะชามที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้นะครับจะไปอุ่นบนเตาแก๊สหรือจะไปเวฟเนี่ยง่ายที่สุดนะฮะก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะผมก็เน้นขายของกินนะครับขายของชุมชนไม่ได้ไปแบมือขอใครนะครับเป็นของที่ อาชีพสุจริตอะนะครับและที่สำคัญผมภาคภูมิใจมากเพราะว่าแกงฮังเลนั้นเป็นสูตรต้นตำรับของที่บ้านผมเองนะครับของแม่คำและผมก็กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับส่วนใครที่จะมาว่าผมอ่านข่าวแล้วก็มาขายของนะครับเออหากินอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ ไม่รู้จะไปต่อปากต่อคำหรือว่าเอามาคิดเล็กคิดน้อยทำไมนะครับผมทำมาหากินสุจริตไอ้คนที่ว่าผมนั่นสิครับคุณวันๆเนี่ยบ้านคุณรวยใช่ไหมไม่ต้องทำมาหากินใช่ไหมนะครับไม่ต้องทำงานหากินใช่ไหม คุณดูสื่อทุกสื่อดูทีวีทุกช่องดูทุกสถานีเขาก็มีโฆษณาหมดมีสินค้ามากมายกว่าผมซะอีกนะครับทุกช่องนั่นแหละครับเขาก็มีโฆษณาเขาก็มีสินค้าที่ต้องเอามาขายเอามาอะไรแบบนี้ผมกลับแปลกใจนะครับว่าพอเป็นยุคลปุ๊บนะครับบอกว่าเอ้ยเป็นอ่านข่าวขายของ เอาแล้วคุณดูทีวีทุกวันเนี่ยนะครับเขาไม่ขายของเหรอครับนะคนเขาอ่านข่าวก็มีของโฆษณาอยู่เต็มโต๊ะไปหมดบางรายการก็มีโฆษณาขายของพูดเป็นล่ำเป็นสัน พักโฆษณาเขาก็ขายของ นึกออกไหมครับผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมพอเป็นผมเนี่ย แล้วผมก็เลือกแต่ของชุมชนนะครับของชุมชนหมายความว่า ชุมชนก็ได้ประโยชน์ด้วย หลายอย่างที่เป็นของติดอันดับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแหนมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นแกงเลนะฮะแกงเลนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมเห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นออกมาจากช่องฟรีซนะครับมันก็จะแข็งแข็งหน่อยนะเนี่ยครับ อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเป็นอาหารเหนือที่ มีชื่อเสียงนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยมันจะบรรจุกล่องแบบนี้ นะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับชัวร์สุดจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็กด เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็พูดคุยกับทีมงานได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยากสอบถามทีมงานเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้มีหลายเมนูหลายรายการเลยนะครับส่วนแกงเลนี้กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคลก็มีจุดยืนชัดเจนนะครับเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับสไตล์แบบนี้แหละอ่านข่าวนะครับแล้วก็มีองค์กรมีทีมงานโอ้มันมีค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมครับเรา จ้างคนมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเขาก็เขาก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีมีสามีมีภรรยานะครับก็ต้องหาเงินเราก็ต้องหาเงินเนี่ยนะครับมาดูแลเลี้ยงดูทุกคนนะครับแล้วก็ต้องมีสวัสดิกงสวัสดิการอะไรค่าเดินทางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโอ้โหเดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านข่าวด้วยนะครับแล้วก็เอาของชุมชนของดีของอร่อยเนี่ยมาฝากไว้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะสนับสนุนยุคลอีกหนึ่งช่องทางและก็ทีมข่าวยุคล กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เอ็นดูและก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ